โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ คุณเคยฝันไหมคะ คำว่าฝันที่พูดถึงนี้ ไม่ใช่ความฝันในยามหลับนะคะ หัวข้อที่มาชวนคิดกันในวันนี้ก็คือ สร้างฝันสู่เป้าหมายค่ะ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง คำคำนี้ฟังดูดีนะคะ เราจะทำยังไงให้เราวิ่งตามฝันแล้วสู่เป้าหมายได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นฝันที่เป็นจริง หรือมันจะเป็นฝันสลาย เราก็ต้องวิ่งตามมันนะคะ ไม่ว่าเราจะถึงความฝันหรือไม่ถึงความฝัน ใครล่ะจะเป็นคนบอก ก็ตัวเรานั่นแหละค่ะ จะเป็นคนบอกเราเองว่า มันใช่ความฝันของเราหรือเปล่า จงอย่าละทิ้งความฝันของเรานะคะ เกือบทุกคนมีความฝันด้วยกันทั้งนั้นนะคะ บางคนฝันว่าจะรวย บางคนฝันว่าอยากจะมีชื่อเสียง บางคนฝันว่าอยากจะมีอาชีพที่เป็นที่ยอมรับและเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน แต่บ่อยครั้งที่เราเห็นผู้คนหลุดลอยไปกับความฝันของตัวเอง อย่างไม่อยู่กับความเป็นจริง จนในที่สุดไม่บรรลุความฝันใดๆทั้งสิ้น ทำอย่างไรที่เราจะมีความฝัน โดยความฝันนั้นไม่หลุดไปจากโลกแห่งความเป็นจริง ความฝัน อาจจะมองในแง่สิ่งที่เราฝันในยามที่เราหลับ กับอีกมุมหนึ่ง ความหวังหรือความใฝ่ฝันที่อยากให้เกิดขึ้นในอนาคต หรือที่เรียกกันว่าเป้าหมายก็ได้นะคะ ในวันนี้เราจะมาชวนคิดกันในเรื่องของความใฝ่ฝันที่อยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคต หรือสู่เป้าหมายของเรานั่นเองค่ะ คนที่จะมีความฝันได้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน อยากมี อยากเป็น ส่วนคนที่เป็นประเภทคนเฉยๆ เรื่อยๆ อยู่ไปวันๆ ก็อาจจะไม่มีความฝันนะคะ เพราะเขาอยู่โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงอนาคต ดังนั้นการเป็นคนมีความฝัน จึงไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ถ้าคนคนหนึ่งมีความคิดพัวพันอยู่แต่กับอนาคตที่อยากจะเป็น อย่างไม่ใส่ใจกับความเป็นจริงในโลกปัจจุบันและในอดีต ซึ่งมันจะเป็นที่มาของปัจจุบันเรา การไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง อย่าลืมนะคะว่า จะอย่างไรก็ตาม อนาคต มันก็จะผูกพันโยงใยกับสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันอย่างมากเลยนะคะ มนุษย์เราถือว่าเป็นคนที่มีปัญญา จะนึกถึงปัจจุบันและอนาคต มากกว่าที่จะจมปลักอยู่กับอดีต อดีตคือสิ่งที่ตายไปแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ปัจจุบันเท่านั้น คือสิ่งที่มีชีวิตอยู่ คนที่มีความฝัน เขาคือคนที่ให้ความสำคัญกับชีวิตปัจจุบัน และก็มองไปถึงอนาคตด้วยนะคะ มนุษย์ต้องฝันถึงสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ในโลกของความเป็นจริงค่ะ คนผอม ตัวเตี้ย สูง 150 เซนติเมตร ในวัย 30 ปี ถ้าเขาฝันอยากจะเป็นแชมป์มวยปล้ำของโลก มันน่าจะเป็นความเพ้อฝันหรือเปล่าคะ หญิงวัยอายุประมาณ 20 ปลายๆ เพียงเดินแค่วันละ 100 เมตร เขาก็หอบแล้วเหนื่อยแล้ว หากเขาฝันอยากเป็นนักวิ่งลมกด แบบนี้มันก็เป็นความเพ้อฝันเหมือนกันนะคะ วัยรุ่นชอบอยู่ในโลกคนเดียว แล้วก็ไม่ชอบการปรับตัว เขาอยากฝันเป็นแอร์โฮสเตส เป็นงานที่บริการผู้คนทุกระดับ แบบนี้ก็เพ้อฝันเช่นกันค่ะ ความฝันบางอย่าง ดูแล้วไม่น่าจะเป็นจริงได้ แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ในบทความเขาก็ยกตัวอย่างว่าในปี 2008 มีเด็กตาบอดชาวทิเบต 6 คน กับพี่เลี้ยงที่มาจากหลากหลายประเทศ 8 คนด้วยกัน เขาสามารถทำให้ความฝันของเด็กตาบอดเป็นจริงได้ ด้วยการปีนเขาจนเกือบขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ของเทือกเขาหิมาลัยได้ จะเห็นได้ว่าในหลายๆกรณี ความฝันกับความเพ้อฝัน ไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง มีเส้นบางๆ ที่มองไม่เห็นคั่นอยู่ การที่เราจะรู้ว่า อยู่กับความฝันที่อยู่กับความเป็นจริง หรืออยู่กับความเพ้อฝัน ก็มีขั้นตอนให้ตรวจสอบ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 จงตรึกตรองว่าอะไรคือความฝันของเรา ความฝันของเรานั้นมันชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมมากแค่ไหน ก็จะได้รู้ว่าเราต้องการทำอะไรบ้าง จึงจะถึงความฝันนั้นได้ ถ้ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเบอร์มันก็คงจะเป็นการยากที่จะบรรลุความฝันนั้นได้ เพราะเมื่อเป้าหมายไม่ชัดเจน เราก็คงไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปให้ถึงได้อย่างไร ขั้นตอนที่2 พึงตรวจสอบความเป็นไปได้ในการบรรลุความฝันอย่างจริงใจ อย่างกรณีของคนตัวเตี้ยในวัย 30 ปี ที่อยากจะเป็นแชมป์มวยปล้ำโลก หากตรวจสอบแล้ว มีความเป็นไปได้ต่ำมาก ก็จงละทิ้งความฝันนั้นเสีย และเลือกฝันในเรื่องอื่นที่พอจะเป็นไปได้ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อความฝันนั้นชัดเจน และก็มีโอกาสแห่งความบรรลุความฝันนั้นได้ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ การพิจารณาว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้เดินทางไปสู่เป้าหมายนั้น และก็ตรวจสอบว่าเราสามารถกระทำสิ่งที่จำเป็นนั้นๆได้หรือไม่ สมมุตินะคะ ว่าความฝันคืออยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงดังก้องประเทศ เมื่อเราเข้าใจความฝันของเราเองแล้วนะคะว่า ตัวเองนั้นมีความต้องการอะไรที่ชัดเจน เราก็มาตรวจสอบ อย่างจริงใจนะคะว่า ตนเองมีคุณลักษณะพอที่จะเป็นนักร้องระดับนั้นหรือไม่ อาจจะมาตรวจสอบน้ำเสียง หน้าตา บุคลิก รวมกันแล้วเรียกว่าพอไปได้หรือไม่ หากผ่านขั้นตอนที่2แล้ว เห็นว่ามีแวว ก็มาสู่ขั้นตอนที่3นะคะ ก็ต้องมาสู่ขั้นตอนของการตรึกตรองว่าเราต้องทำอะไรบ้าง และเราสามารถกระทำสิ่งที่จำเป็นเหล่านั้น เพื่อให้บรรลุความฝันนั้นได้หรือไม่ อาจต้องฝึกหัดเป็นเวลายาวนาน ต้องอดนอน ต้องตรากตรำบากบั่นมานะ จึงจะได้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เราสามารถกระทำสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ตัวอย่างนะคะ เรื่องของการอดทนและอดกลั้น เช่นต้องไม่กินอาหารรสจัด ไม่กินของเย็น ไม่กินอาหารมากเกินไป ไม่เที่ยวดึกดื่น ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้เราสามารถทำได้ไหม ถ้าตอบว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ก็จงเลิกความฝันนั้นเสีย แล้วก็ปรับลงมาเป็นนักร้อง ภายในสังคมครอบครัวของเรา ในญาติมิตรอาจจะเป็นการร้องคาราโอเกะแทน ก็คือปรับความฝันของเรา ไปตามความเป็นจริงนั่นเองค่ะ คำถามที่มักจะได้ยินบ่อยๆก็คือว่าทำไมต้องมีฝัน เหตุผลสำคัญที่เราต้องตามหาฝัน และต้องมีฝัน น่าจะเป็นเหตุผลดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า และมีชีวิตชีวามากขึ้น การที่เรามีความฝันและมุ่งมั่นไปสู่ความฝันที่เป็นจริง จะช่วยให้เราสร้างแรงบันดาลใจ ให้เราสามารถเอาตัวรอดผ่านวันร้ายๆในชีวิตได้ และก็เป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ทำให้เราสามารถก้าวเดินต่อไป เมื่อพบอุปสรรคที่มันสูงชันมาขวางกั้น เป็นเหตุผลทำให้เราต้องกระโดด ออกจากเตียงทุกเช้าเพื่อทำมัน และเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่านะคะ ชีวิตที่ไม่มีความฝันที่เราต้องการเพื่อทำให้มันเป็นจริง อาจทำให้ชีวิตของเราน่าเบื่อ แค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆทุกวัน ข้อที่ 2 ทำให้คุณพบกับนักล่าฝันคนอื่นๆ เขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูดนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน เมื่อคุณเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และก็ความตื่นอย่างมากที่ทำฝันนั้นให้เป็นจริง มันก็จะดึงดูดคนอื่นๆที่มีความสนใจคล้ายกันมาอยู่ใกล้ๆกัน ทำให้คุณแวดล้อมตัวเองไปด้วยผู้คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เพื่อช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้สูงขึ้นและมากขึ้นได้ค่ะ ข้อ 3 ทำให้เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ เมื่อเรามุ่งมั่นทำฝันนั้นให้เป็นจริง เราก็สามารถจะเป็นแบบอย่าง หรือไม่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่มีความต้องการคล้ายกันโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ ช่วยให้คนอื่นมีเหตุผลที่ดีในการลงมือทำสิ่งที่เขาเองก็ต้องการ เราก็เหมือนกับเป็นโค้ชคนหนึ่ง หรือเป็นผู้ช่วยโค้ชหรือเป็นที่ปรึกษา เพื่อให้พวกเขาสามารถเดินต่อไปได้ ช่วยให้ตัวคุณเองรู้สึกเติมเต็ม และก็มีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อที่ 4 ทำให้เรามีเหตุผลในการทำสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่จะช่วยให้เป็นฝันของเราเป็นจริงได้ เมื่อเรามีความฝัน ที่เราต้องการ และก็มีแผนการที่ชัดเจนที่ทำให้ฝันนั้นเป็นจริง เราก็จะพบว่าบางกิจกรรม อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเลย แต่เมื่อเรามีเหตุผลของความที่เราต้องการจะเป็นให้ได้ตามความฝันนั้น เราอาจจะพบว่าบางกิจกรรมเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำ เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เพื่อให้บรรลุสู่ความฝันของเรา เราต้องอดทนทำสิ่งนั้น เพื่อความสุขที่ถาวรในการทำฝันให้เป็นจริง ข้อที่ 5 เพื่อสร้างความภูมิใจและความสุขให้กับตัวเราเองอย่างต่อเนื่อง เราสามารถภูมิใจและมีความสุขตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่เวลาที่คุณมีฝันที่เราต้องการ แค่มีฝัน เราก็จะมีความภูมิใจและมีความสุขตลอดกระบวนการ เพื่อทำให้เป็นไปตามความฝัน แม้ว่าช่วงเวลาของการเดินทางมันจะยาวนานกว่าจะขยับใกล้สู่ความฝันก็ตามนะคะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 6 เพราะเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวนะคะ ชีวิตของคนเรานั้นมันสั้นมากนะคะ เราไม่รู้ว่า จะมีวันพรุ่งนี้ เหลืออีกกี่วัน เราควรจะใช้เวลาทุกนาที ทุกเวลาอย่างมีคุณค่าสูงสุด เพื่อตัวเราเองและคนที่เรารัก ไม่มีเหตุผลที่จะใช้ชีวิตอยู่กับการอาศัยชีวิตของคนอื่น และทำในสิ่งที่เราไม่ได้รัก ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมีและตามหาความฝัน เราสามารถเริ่มทำมันได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ พร้อมกับสิ่งที่เรากำลังทำในปัจจุบัน พร้อมกันได้เลยนะคะ นั่นก็คือ ทำไม เราจึงมีฝันด้วย 6 ข้อด้วยกันนะคะ เราขอมาทบทวนอีกครั้งนะคะ 1. ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า และมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นค่ะ 2. ทำให้เราพบกับนักฝันคนอื่นๆ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ 3. ทำให้เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ 4. ทำให้เรามีเหตุผลทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเพื่อให้เป็นตามความฝันที่เราต้องการ หรือสู่ความฝันที่เราวาดหวังไว้ 5 แค่เราฝัน เราก็มีความสุขแล้วค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 6 ชีวิตมันสั้นนะคะ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเหลืออยู่กี่วัน ทำวันนี้ เวลานี้ให้ดีที่สุด เพื่อสู่ความฝันที่เราอยากจะเป็น และอยากจะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงมีความฝันนะคะ ทุกคนน่าจะต้องมีความฝันนะคะ แล้วก็ฝันมันจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้เรามีกำลังใจ คนที่ขาดกำลังใจก็เปรียบเสมือนกับคนที่ขาดออกซิเจน เราต้องตระหนักเสมอนะคะว่าความฝันนั้นมีความเป็นไปได้หรือไม่ มันสามารถเป็นจริงได้หรือไม่ และต้องทำอย่างไรเพื่อให้บรรลุความฝัน และสามารถทำสิ่งที่จำเป็น ไม่ว่ามันจะยากลำบากมากแค่ไหน เพื่อให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้หรือไม่ จงมีความฝันพร้อมกับสติในการตรวจสอบ เพื่อทำให้เรามีฝันอย่างมีเหตุผล อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่หลงวนเวียนอยู่ในโลกแห่งความเพ้อฝันนะคะ และก่อนจะจบใน EP นี้ ขอจบด้วยคำวลี ความสำเร็จคือคนที่ทำทุกอย่างที่ตนคิด ตรงกันข้ามกับความล้มเหลว คือคนที่คิดทุกอย่าง แต่ไม่เคยทำค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ